พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable ที วี ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี เอฟ ที ที เอ็กซ์ ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า สองร้อย ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ เอช ดี มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่นๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่นๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable ที วี กับ สองร้อย ช่องรายการ บวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable ที วี and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง
สวัสดีค่ะ สมาชิก MT Cable ที วี ท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางระบบดาวเทียมสถานีข่าวเคเบิลท้องถิ่น ช่องที่ สี่ MT Cable ที วี ติดตามรับชมผ่านทางระบบดิจิตอลทีวีทางช่อง สองร้อยหนึ่ง ติดตามรับชมผ่านทางไฮอีสาน ติดตามรับชมผ่านทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี ในจานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มค่ะรวมไปถึงติดตามรับฟังผ่านทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ MT Radio ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ พบกับดิฉันวาพร มัทมณฑลนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้ากฐินพระกฐินนะคะ ให้มหาวิทยาลัยศิลปากรน้อมนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสณวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้มหาวิทยาลัยศิลปากรโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญถาวรเวชอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากรน้อมนำถวายณวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อถวายแด่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอดอนจานโดยมีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าราชการทหารตำรวจมหาวิทยาลัยศิลปากรพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมพิธี ในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยศิลปากร ข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันทำบุญเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบหก บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ เพื่อนำไปบำรุงบูรณะวัดกลางพระอารามหลวง มอบหนังสือและเงินบำรุงโรงเรียนให้แก่โรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญวัดกลาง วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ โรงเรียนอนุกูลนารี โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ และวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนั้น จึงสมควรเพื่อกระทำซึ่งกฐินภารกิจ
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะได้จัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ปลอดภัยในการทำงานค่ะเพื่อขับเคลื่อนนะคะให้เกิดการลดการเกิดอุบัติเหตุจากการปฏิบัติงานค่ะ ที่โรงเรียนธัญญาพัฒนวิทย์นะคะตำบลธัญญาอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนำโดยนายสนั่นพงษ์อักษรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เป็นประธานเปิดงานวันเจ้าหน้าที่ปลอดภัยในการทำงานโดยมีนายชนะเมธรอบรู้นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์หน่วยงานกระทรวงแรงงานสถานประกอบกิจการภาคอุตสาหกรรมและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงานค่ะ นายประทวนศรีเวียงประธานชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวค่ะว่าตามที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานได้กำหนดให้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานที่สืบเนื่องจากประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้างลงวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สิบแปด ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งต่อมาค่ะได้ปรับเป็นกฎหมายภายใต้พระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งกรมนะคะได้มีนโยบายให้มีการจัดงานวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานทุกระดับ ซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนผลักดันในการขับเคลื่อนให้กิจการลดการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะได้ร่วมกับโรงเรียนธัญญาพัฒนาวิทย์ชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดกาฬสินธุ์และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานขึ้น โดยกิจกรรมประกอบด้วยการมอบเกียรติบัตรการมอบอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยแก่สถานศึกษาการแสดงนิทรรศการและการสาธิตการปฏิบัติงานในที่อับอากาศอย่างปลอดภัยตามที่กฎหมายกำหนดโดยทีมงานเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานอาสาจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วยค่ะ ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะเป็นรถยนต์ชนกันค่ะที่บริเวณแยกชุมชนหนองผักแว่นถนนสิทธิเดชตัดกับถนนเสน่หาในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาพนักงานเวรสอบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็กกากาฬสินธุ์ค่ะได้เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันที่บริเวณแยกชุมชนหนองผักแว่นถนนสิทธิเดชตัดถนนเสน่หาในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์โดยในที่เกิดเหตุนะคะผู้ผู้บาดเจ็บเป็นเจ้าหน้าที่แพทย์หญิงนั่งอยู่ข้างทางในสภาพได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะ โดยผู้บาดเจ็บนะคะขับรถเก๋ง ฮอนด้าสีบรอนซ์เงินจอดอยู่กลางถนนใกล้กันพบรถยนต์อีซูซุ มิวเอ็กซ์สีขาวคู่กรณีค่ะจอดอยู่กลางถนนเช่นเดียวกันในสภาพด้านหน้าซ้ายของรถได้รับความเสียหายค่ะ สอบถามนะคะทราบว่ารถเก๋งของผู้บาดเจ็บขับมาจากทางสี่แยกพร้อมพันธ์กำลังจะไปทางวงเวียนน้ำพุแต่เมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุได้มีรถยนต์อีซูซุคู่กรณีค่ะขับมาจากทางสี่แยกโรงเรียนกสศจะตรงไปทางด้านหน้าสวนสาธารณะคุณน้ำกินจึงทำให้รถทั้งสองคันนั้นพุ่งชนกันส่งผลให้คนขับรถเก๋งนั้นได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็ได้รับความเสียหายดังกล่าวค่ะ ได้เกิดคลัสเตอร์ใหญ่ที่ตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable ที วี ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี เอฟ ที ที เอ็กซ์ ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า สองร้อย ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ เอช ดี มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่นๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่นๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable ที วี กับ สองร้อย ช่องรายการ บวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable ที วี and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง
ฉีดวัคซีนแล้วยังจะติดเชื้อโควิดได้ไหม
ติดได้ดิกลัวเปล่า
ไม่ต้องกลัวทำอย่างที่ซ้อม
โอ้ย
เจอเชื้อก็พร้อมสู้ สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิธี New Normal
วัคซีนโควิดมันทำหน้าที่ยังไงครับหมอ
นี่คือวัคซีน สมมตินี่คือโควิด วัคซีนโควิด และนี่คือหน้าที่ของมัน วัคซีนทำหน้าที่เป็นเหมือนคู่ซ้อม ซ้ายขวา ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อโรคเมื่อได้รับเชื้อ ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันให้สู้กับเชื้อโรคได้ สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิธี New Normal
ไฮอินเทอร์เน็ต ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติก เอฟ ที ที เอ็กซ์ ความเร็วสูงสุด สองพันห้าร้อย เมกะบิต ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น สนุกกับความบันเทิงและสาระความรู้ เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ สนใจติดต่อศูนย์บริการ Hi Internet ทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ ทุกถิ่นทั่วไทย Hi Internet ไปถึง Hi คือผู้นำคุณภาพของคนมีระดับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึง Hi
ติดต่อสอบถามได้ที่ MT Cabel ที วี โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง
Hi Internet
ข่าวประชาสัมพันธ์จาก MT Cabel ที วี ถึงสมาชิกทุกท่าน MT Cabel ที วี เพิ่มช่องทางการชำระค่าบริการ ผ่านทางการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ให้สมาชิกสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ขณะนี้เพื่อชำระค่าบริการ หรือโอนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง ศูนย์ สาม สอง ชื่อบัญชี นายชัยสวัสดิ์สวัสดิ์พาณิชย์ จากนั้นให้ส่งสลิปยืนยันการชำระค่าบริการ พร้อมชื่อสมาชิก ผ่านไลน์กรุ๊ป MT Cabel ที วี โดยให้สมาชิกสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ MT Cabel ที วี ที่ปรากฏอยู่ขณะนี้เพื่อเข้าเป็นสมาชิก ไลน์กรุ๊ป MT Cabel ที วี เมื่อสมาชิกส่งสลิปยืนยันการชำระค่าบริการ พร้อมชื่อสมาชิกผ่านไลน์กรุ๊ป MT Cabel ที วี แล้ว จะมีข้อความตอบกลับยืนยันการชำระค่าบริการของสมาชิก สมาชิกสามารถสแกน คิว อาร์ Code ชำระค่าบริการ และ คิว อาร์ Code ไลน์กรุ๊ป MT Cabel ที วี ได้ที่แฟนเพจ Facebook ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์หรือหน้าจอ MT Cabel ที วี ในรายการข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์
กลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ในช่วงที่สองกันต่อนะคะคลัสเตอร์งานศพชุมชนบ้านบัวขาวหมู่ที่สิบสองตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเบื้องต้นยอดติดเชื้อพุ่งกว่าห้าสิบรายนะคะพบว่ากลุ่มเสี่ยงอีกหลายร้อยคนเลยทีเดียวค่ะแล้วก็มีแนวโน้มติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกด้วยด้านนายแพทย์สสจกาฬสินธุ์ค่ะก็ส่งทีมร่วมกับอำเภอเร่งสอบสวนโรคนะคะหลังพบผู้ที่ติดเชื้อเป็นวงกว้างเตรียมหารือกับนายอำเภอด้วยค่ะสั่งปิดสถานที่แล้วก็งดกิจกรรมการเสี่ยงต่างๆรวมคนจำนวนมากแล้วก็แนะนะคะว่าการจัดงานบุญประเพณีหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ นายแพทย์อภิชัย ลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยค่ะว่าสถานการณ์ภาพรวมของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ยังคงพบผู้ป่วยเป็นกลุ่มก้อนนะคะตามอำเภอต่างๆส่วนใหญ่ติดเชื้อกันภายในครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดรวมทั้งการไปร่วมงานบุญงานประเพณีซึ่งหลังจากที่ได้รับรายงานการพบผู้ป่วยแต่ละครั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ได้บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนลงพื้นที่สอบสวนโรคและคัดกรองกลุ่มเสี่ยงทันทีนะคะเพื่อป้องกันและก็หยุดยั้งการแพร่ระบาดพร้อมกับนำตัวผู้ป่วยเข้ารักษาคัดแยกกลุ่มเสี่ยงเข้าตรวจหาเชื้อแล้วก็นำเข้าสู่ระบบการกักตัวตามมาตรการค่ะ นายแพทย์อภิชัยยังกล่าวต่อนะคะว่าสำหรับกรณีคลัสเตอร์ใหญ่ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะมีสองคลัสเตอร์ก็คือคลัสเตอร์เรือนจำโครงสร้างเบาโคกคำม่วงและคลัสเตอร์ห้างจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้าง Global House นั้นนะคะ ขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายลงแล้วกลุ่มเสี่ยงก็ได้รับการตรวจคัดกรองและผู้ป่วยก็ได้รับการรักษาส่วนใหญ่หายป่วยกลับบ้านเกือบจะทั้งหมดแล้วนะคะ นายแพทย์ยังกล่าวต่ออีกค่ะว่าในส่วนกรณีคลัสเตอร์งานศพในพื้นที่ชุมชนบ้านบัวขาวหมู่สิบสองตำบลบัวขาวอำเภอกุชินาราย ซึ่งเป็นคลัสเตอร์ใหม่และค่อนข้างมีแนวโน้มเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ด้วยเนื่องจากเท่าที่ได้รับรายงานเบื้องต้นล่าสุดพบผู้ป่วยติดเชื้อแล้วมากกว่าห้าสิบรายค่ะและกำลังรอการรายงานอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้งนี้นะคะเนื่องจากคลัสเตอร์นี้เริ่มแรกเกิดจากการจัดงานศพเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันค่ะหลังจากนั้นก็มีการแพร่กระจายอยู่ตามชุมชนต่างๆมีกลุ่มเสี่ยงหลายร้อยคนซึ่งสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายเพราะยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคการติดตามตัวบุคคลกลุ่มเสี่ยงแล้วก็อยู่ระยะของการเฝ้าระวังด้วยค่ะ นายแพทย์อภิชัยได้กล่าวนะคะว่าขณะนี้ได้ส่งทีมสอบสวนโรคของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลงพื้นที่ช่วยดำเนินการร่วมกับทางอำเภอกุชินารายแล้วนะคะพร้อมทั้งมีการประสานงานกับนายอำเภอเพื่อร่วมหารือในการปิดกิจกรรมและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะสถานที่รวมคนจำนวนมากเช่นโรงเรียนปิดการสอนชั่วคราวค่ะตลาดสดต้องเป็นไปตามมาตรฐานซึ่งหากยังไม่สามารถดำเนินการได้นะคะก็ต้องปิดชั่วคราวเช่นเดียวกันส่วนงานบุญงานประเพณีก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดในงานควรงดการรับประทานอาหารร่วมกันอย่างไรก็ตามค่ะขอให้ประชาชนได้ปฏิบัติตามมาตรการงดการเดินทางไปสถานที่เสี่ยงและสวมหน้ากากทุกครั้งอันนี้สำคัญนะคะและขอเชิญชวนประชาชนออกมารับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดค่ะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ในตัวเราค่ะ
สถานการณ์และได้รับรายงานมาเนี่ยเราจะมีคลัสเตอร์ขนาดกลางๆนะครับค่อนไปทางใหญ่เนี่ยเจอขึ้นหลายอำเภอส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานบุญงานประเพณีนะครับ คลัสเตอร์แรกที่เจอขนาดใหญ่น่าจะเป็นที่อำเภอกุชินารายนะครับตอนนี้สถานการณ์ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคและการติดตาม เท่าที่ทราบได้รับรายงานมาเนี่ยน่าจะน่าจะมากกว่าห้าสิบรายแล้วนะครับแต่กำลังรอรายงานที่เป็นทางการขึ้นมาอย่างชัดเจน คลัสเตอร์นี้เนี่ย เริ่มแรกเกิดจากการจัดงานศพเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็ มีการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไป มีการแพร่กระจายอยู่ในชุมชน ก็ จากการสอบสวนโรคแล้วก็ติดตามสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายยังอยู่ในระยะการเฝ้าระวังอยู่ต้องฝากหารือท่านนายอำเภอในการปิดกิจกรรมและกิจการที่เสี่ยงเสี่ยงจะเน้นย้ำก็คือลองหารือดูว่าโรงเรียนนะครับที่เปิดในช่วงนี้ของอำเภอกุชินารายเนี่ยถ้าทางผู้ในการไม่ติดอะไรอาจจะขอในการ เสนอแนะว่าปิดชั่วคราวไปก่อนดีไหมสักห้าวันถึงเจ็ดวันเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์เนื่องจากเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยการสอบสวนโรคเนี่ยยังสอบไปเรื่อยๆยังไม่จบกิจกรรมที่รวมคนเป็นจำนวนมากอย่างอื่นเช่นตลาดนัดตลาดหรืออะไรก็ตามที่มีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยก็อยากให้เป็นไปตามมาตรฐาน โควิด Free Setting นะครับมีการฉีดวัคซีนกลุ่มผู้ให้บริการสิ่งแวดล้อมได้มีการคัดกรองกลุ่มผู้ใช้บริการ ถ้าทำไม่ได้ก็อยากจะเสนอท่านนายอำเภอในการพิจารณาสั่งปิดถ้าสงสัยว่าตัวเองจะเป็นนะครับหรือมีความเสี่ยงนะครับหรือว่ามีอาการหรือไม่มั่นใจนะครับตอนนี้เรายังมี เอ ที เค สนับสนุนให้ทั้งที่ร้านขายยาและหน่วยบริการใกล้บ้านครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาใช้บริการฉีดวัคซีนเพื่อเร่งภูมิคุ้มกันในจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเตรียมพร้อมเปิดเมืองอย่างปลอดภัยครับส่วนคลัสเตอร์อื่นนะครับนอกจากของกุชินารายแล้วก็อาจจะมีที่อำเภอสมเด็จอาจจะมีที่อำเภอกำมะลาไสยนะครับที่ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับประเพณีงานบุญอยากจะฝากไปทาง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็พี่น้องประชาชนที่ร่วมกันจัดงานนะครับจัดงานได้ครับรวมคนเป็นจำนวนมากถ้าตามกฎหมายตามประกาศคำสั่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็พยายามอย่าให้รวมคนเป็นจำนวนมากนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ยังไงก็ไม่ควรจะเกินสามร้อยแล้วก็ฝากเน้นย้ำว่าการรับประทานอาหารร่วมกันเป็น เป็นโอกาสที่จะเกิดการแพร่เชื้อได้มากที่สุดในงานบุญ
ช่วงนี้ค่ะไปติดตามคลิปท้ายข่าวกันค่ะ คลิปแรกคนนี้ค่ะ ติดไฟแดงแล้วไงไรเดอร์สายแดนซ์ค่ะ ผู้ที่มีดนตรีในหัวใจอยู่ตรงไหนก็เต้นได้จริงๆนะพี่ ผู้ที่ใช้ชื่อส้มซ่าเก้าเก้าสองอ่านผิดขออภัยนะคะโพสต์คลิปลงแอป TikTok ค่ะพร้อมกับแคปชั่นว่ามีดนตรีในหัวใจอยู่ตรงไหนก็เต้นได้ไรเดอร์ส่งอาหารรายหนึ่งค่ะติดไฟแดงอยู่ค่ะนั่งเต้นอยู่บนรถจักรยานยนต์แถมใส่หมวกสุดน่ารักสีชมพูซะด้วยทำเอาผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นก็ต้องอมยิ้มกันยกใหญ่ค่ะถึงขั้นต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแบบนี้เลยนะคะ ชาวเน็ตเองก็แห่ชมกว่าสามล้านวิวแล้วค่ะแล้วก็คอมเมนต์อีกมากมายดูแล้วก็น่ารักเพลินตาดีค่ะ ส่วนคลิปนี้เป็นอยู่ในช่วงของการออนไลน์นะคะ ขำกันทั้งคลาสเลยค่ะเมื่อคุณลูกคุณลูกศิษย์เนี่ยเรียนออนไลน์แต่ก็ดันลืมปิด auto-tune เนี่ยนะทำให้ทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนนี่ นั่งขำกันค่ะ
โอเคครับ ศักดิ์ธันวากาชัยครับ
ครับสวัสดีครับก็ผมนายสัทธันวากายชัยครับ major เคมีครับก็เป็นคนพะเยาครับตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่ครับ
อืม นี่ลูกศิษย์เออ เดี๋ยว
เปิดนาทีนักศึกษาปล่อยความจี้ค่ะเรียนออนไลน์แนะนำตัวกับอาจารย์แต่ดันลืมปิด
ผมตั้งใจทำเสียงอย่างนี้เหรอครับ
auto-tune ซะอย่างนั้นพูดปุ๊บเสียงเหมือนหุ่นยนต์ทันทีค่ะอาจารย์ก็ได้ยินยังขำออกมาอะนะคะส่วนเพื่อนก็ยังต้องหลบไปขำหลังกล้อง เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าจ่าส้ม ชาวริศรส
ดีดีดีโอเคครับ
อ่านผิดขออภัยนะคะเผยคลิปนี้เมื่อวันที่
ศักดิ์ธันวากาชัยครับ
สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองค่ะเผยให้เห็นช่วงเวลาซึ่งเป็นสีสันระหว่างเรียนออนไลน์ค่ะเมื่อนักเรียนชายคนหนึ่งเนี่ยลืมปิด auto-tune ก่อนเรียน พออาจารย์ให้แนะนำตัวเสียงเลยเหมือนกับหุ่นยนต์อย่างที่ได้ยินนี่แหละค่ะ
มีลูกศิษย์
งานนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องสุดขำของเพื่อนๆนั่งหัวเราะกันสนั่นคลาสเลยล่ะค่ะ
ผมตั้งใจทำเสียงอย่างนี้เหรอครับ
อ๋อมัน เดี๋ยวมันเป็นยังไงล่ะครับ อ่า น่าจะลืมปิด auto-tune ครับอาจารย์พอดีเพิ่งทำคอนเทนต์มาเสร็จครับ
โอ้โห ดีดีดี
ช่วงนี้ไปติดตามพยากรณ์อากาศกันค่ะ เช่นเคยค่ะท้ายข่าววันนี้นะคะลากันด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตด้วยประโยคที่ว่านิปพันนโสภิโนทัตถาประโยชน์จะงดงามเมื่อประสบผลสำเร็จนะคะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ดิฉันอุมาพร ประทับมณฑลพร้อมทีมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ